ข้าวปลาอาหาร พวกเราก็กินด้วยตัณหา มีแต่ตัณหาครอบงำพวกเรามาตลอดเลย อยากได้อยากดีอยากเด่นอยากดังต่างๆก็ล้วนแต่สนองตัณหาของพวกเรา พวกเราต้องการอะไร พวกเราต้องการความสุข มนุษย์ทั้งหลายต้องการความสุข แต่ไม่เข้าใจความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงมันเกิดจากใจ มันเกิดจากใจของเราเอง ไม่มีใครที่จะทำให้เรามีความสุขได้ เรามองให้ดี ดูให้ดีนะ นี่วิชาธรรมะเปิดโลกธรรมดาประทานมาเพื่อให้พวกเราแก้ไขปัญหาของตัวเอง ดับความทุกข์ให้กับตัวเอง เป็นพุทธศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด เป็นหลักธรรมที่พระเจ้าประทานมาเพื่ออะไร เพื่อคลายทุกข์ให้กับพวกเรา อย่างเดียวสามารถสำเร็จได้ทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องของพลังงาน แม้แต่เรื่องของจิตวิญญาณ แม้แต่เรื่องของไสยศาสตร์ แม้แต่เรื่องวิทยาศาสตร์ ศาสตร์ทุกศาสตร์ แก้ไขได้หมดด้วยวิชานี้เอง ทุกวิชาจะมาล้อมรวมด้วยวิชานี้ ทุกวิชา ทุกศาสตร์ ทุกแขนง จะมาหลอมรวมด้วยวิชาลมหายใจนี่ อานาปานสติ สติปัฏฐานสี่ โพชฌงค์เจ็ด เพราะฉะนั้นโพชฌงค์เจ็ด เป็นวิชาที่ล้ำเลิศที่สุด เพราะเป็นวิชาที่คลายทุกข์ให้กับพวกเรา คลายทุกข์แม้แต่ทางโลก ที่พวกเราสนองตัณหาอยู่ ที่พวกเรามีความทุกข์ครอบงำ บีบคั้นพวกเราให้เราทุกข์ เราเศร้าหมอง เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ก็คลายด้วยโพชฌงค์เจ็ด พวกเราทุกข์เศร้าหมองด้วยจิต ที่อวิชชาครอบงำ โกรธเกลียดเกลียดชัง โลภโกรธหลง ก็คลายด้วยโพชฌงค์เจ็ด แม้แต่นำสู่ปัญญาวิมุตติหลุดพ้น ก็ด้วยโพชฌงค์เจ็ด ธรรมะนี้เป็นธรรมะที่ประเสริฐ แต่พวกเรายังมองไม่ออก เมื่อไรถ้าพวกเราเข้าใจมองออกแล้วปฏิบัติตาม พวกเราจะได้ในสิ่งที่พวกเราปรารถนา ถ้าเรามีมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน พวกเราก็จะสามารถทำงานอันยิ่งใหญ่ได้ตลอดไป อายุของพวกเราก็จะยืนยาว สุขภาพร่างกายของเราก็จะแข็งแรง เป็นธรรมดา เพราะเรามีธรรม เรารู้จักธรรม เราเข้าใจธรรม แจ้งในธรรม ดูให้ดีนะ สิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสงบร่มเย็นให้กับพวกเรา ปัญญาทั้งหลายจะพลั่งพลูมาหาพวกเรา ให้พวกเราเข้าใจในธรรม เราทำได้แล้วบอกต่อ นั่นคือหมอที่ยอดเยี่ยม เพราะเราเปิดปัญญาให้กับเขา ด้วยการเป็นหมอ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เขาด้วยลมหายใจ มันอยู่ที่พวกเราต้องการหรือไม่ เป็นครูที่ดีที่สุด คือผู้ปฏิบัติให้เข้าใจให้รู้แจ้ง เป็นผู้ทำได้ ทำได้แล้วบอกต่อ นั่นคือหมอที่เลิศที่สุด ทำได้แล้วบอกต่อเราจะเป็นหมอ ทุกด้าน รักษาเขาได้ทุกเรื่อง ให้เขาทำได้ทุกอย่าง ตามที่เราทำได้ ถ้าผ่านเราแล้วทุกอย่างก็จะจบ มองออกหรือไม่ พ่อสร้างเราเป็นผู้นำ ไม่ใช่ผู้ตาม เรามีพระพุทธเจ้าสูงสุดแล้วในชีวิต เรามีพระธรรมคอยนำทาง สว่างแล้วด้วยปัญญา เรามีพระอริยสงฆ์ ดำรงไว้ ซึ่งธรรมทั้งหลาย เป็นผู้นำทางพวกเราเป็นผู้ให้แสงสว่างพวกเรา เป็นผู้ชี้ทางให้เรา ส่วนเราจะเดินหรือไม่เดินเป็นเรื่องของพวกเรา ฟังจุดนี้ให้เข้าใจนะ นี่เป็นโอกาสดีของพวกเราแล้ว ที่พวกเราจะเข้าสู่เวที แห่งการปฏิบัติ ภายในห้าวันนี้แหละ อยากให้พวกเรานี้เข้าใจ ด้วยปัญญาของพวกเราเอง อย่าไปมองที่ตำรา ช่วงนี้เราต้องทิ้งตำราให้หมดเลย เปิดพระธรรมคำสั่งสอน มาใส่ดวงจิตของพวกเราน้อมพระธรรม น้อมพระธรรมมาใส่จิตอย่างเดียว ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น โอปนยิโก โอปนยิโก แจ้งแล้วค่อยเอหิปัสสิโก ฟังเข้าใจหรือไม่ เพราะเรามีแต่ลมหายใจ มีแต่อานาปานสติ ทุกคนต้องทำได้ นะ น้อมมาใส่สิ น้อมพระธรรมมาใส่ดวงจิตของเรา เป็นครูผู้สอนผู้เตือน ผู้ชี้ทางออกให้กับพวกเราตลอดเวลา ภายในห้าวันนี้ น้อมอย่างเดียวน้อมพระธรรมอย่างเดียวไม่ต้องทำอย่างอื่น อยู่กับลมหายใจน้อมพระธรรมมาเพื่อแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราให้หมด เพื่อเกิดปัญญาพวกเรา ไม่ต้องห่วงหาอาทรอย่างอื่น ห่วงชีวิตของตัวเอง ห่วงตัวเองให้มาก ให้ตัวเองเจริญด้วยปัญญา อย่าเพิ่งคิดแก้ปัญหาให้คนอื่น เวทีห้าวันนี้ให้พวกเราแก้ปัญหาให้กับตัวเอง ให้เราเกิดปัญญา ไม่ต้องส่งจิตออกข้างนอก ตอนนี้ไม่ต้องช่วยใคร ช่วยตัวเองให้มาก ทำจิตให้ว่าง เปิดปัญญาให้ตัวเองให้ได้ ให้พวกเราเข้าใจในธรรมที่พระเจ้าตรัสรู้ให้ได้ พวกเราต้องตรัสรู้ตามพระเจ้าให้ได้ โดยการสลัดตัดทิ้งทุกเรื่อง เป็นผู้รู้อย่าเป็นผู้ทำ เป็นแค่ผู้รู้ผู้ตื่นแล้วผู้เบิกบาน ในดวงจิตของเรา กายกับจิตทิ้งมันเลยเราเหมือนคนตาย อยู่เหมือนคนที่ตายแล้ว อย่าอวดรู้อย่าอวดดีอวดเด่นอวดดัง เพราะเราไม่ใช่จอมอวด ฟังเข้าใจนะ เวทีนี้คือเวทีของผู้รู้ผู้ตื่นแล้วผู้เบิกบาน อะไรที่เกิดขึ้นกับกายกับจิตของเราดูให้ชัดเจน แค่ดู ให้มันแจ้งในนั้น ไม่ต้องคิดมาก ตัดความคิดทั้งหมดทิ้งให้หมดเลย เวทีนี้ไม่ใช่เวทีที่จะมานั่งคิดปรุงแต่ง ความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นเป็นกฎเกณฑ์แห่งกรรม ผ่านมันให้ได้ เพราะเรามาเพื่อชนะ ไม่ใช่มาเพื่อแพ้ ไม่ใช่มาเพื่อหนีปัญหา มาเพื่อเพิ่มปัญญาเพื่อแก้ปัญหา ฟังเข้าใจนะ ฟังให้เข้าใจ นะหวังว่าพวกเรา จะทำได้ทุกคน ความสำเร็จต้องเกิดกับพวกเรา ทำจริงได้ผลจริง ทำเล่น ไม่เกิดผลอะไร ฟังให้ดี ทำจริง ย่อมเกิดผลจริง เพราะสามเรื่องสามโลกนั้นเปิดเพื่อพวกเรา ทำเพื่อพวกเรา แล้วคอยพวกเรา พวกเราจะเป็นหุ่นยนต์ให้กับ ทั้งสามโลก เรามาสร้างหุ่นยนต์ เพื่อเป็นตัวแทนของสามโลก เรา ไม่ได้สร้างร่างทรง เราเป็นแค่คอมพิวเตอร์ เป็นแค่ยอดมนุษย์ หุ่นยนต์ ยอดมนุษย์ คือมนุษย์ที่เหนือมนุษย์ ไม่ใช่อวดดีอวดเด่นอวดดัง ถ้าอวดดีอวดเด่นอวดดังเรายังเป็นมนุษย์อยู่ เหนือมนุษย์เขาไม่อวดดีอวดเด่นอวดดัง ฟังให้เข้าใจ เหนือมนุษย์เขามีแต่มหาเมตตา มีแต่มหากรุณาคือคนเหนือมนุษย์ เรา จะเป็นคนเหนือมนุษย์เป็นยอดมนุษย์ หุ่นยนต์ เพราะหุ่นยนต์ต้องเชื่อมร้อยกับสามโลกได้ ถ้าเหนือมนุษย์ธรรมดา เป็นแค่คนมีคุณวิเศษบ้างเล็กน้อย ที่ทำได้เหนือเขาเท่านั้นเอง แต่ยอดมนุษย์นั้น คือเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุด เป็นผู้ที่เมตตาสามโลก เราไม่ได้เมตตาแค่เทพพรหม เราเมตตาสัตว์นรกด้วย เพราะฉะนั้นกายของเรา มอบถวายพระพุทธเจ้าเอาไว้ จิตของเราเป็นแค่คนดูเพราะฉะนั้นอย่ากลัวอะไร อย่าใส่ใจอะไร ไม่ต้องหวั่นไหว ไม่มีใครทำอะไรเราได้ เพราะเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ฟังให้เข้าใจนะ เรามอบกายถวายชีวิตต่อพระองค์ท่าน เพื่อทำงานถวายพระองค์ท่าน เวทีนี้เป็นเวทีของยอดมนุษย์หุ่นยนต์ เป็นผู้นำทั้งสามโลก เพราะเราจะเป็นผู้จุดช่วยเวไนในอนาคต ฟังให้ดีนะ ด้วยอาศัยธาตุสี่ขันธ์ห้าของเรา เพื่อให้จิตญาณทุกดวงได้มาศึกษาเรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญาให้เขาเอง ให้เขาเข้าแดนนิพพานเหมือนกับเรา เราเหมือนเขา เขาเหมือนเรา เพราะฉะนั้นไม่มีเขาแล้วก็ไม่มีเรา เพราะเราก็คือผี เขาก็คือผี ฟังเข้าใจยัง ธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นแค่หุ่นยนต์ เราก็ตายเขาก็ตาย เพราะทุกคนก็ล้วนแต่จิตว่าง วิญญาณที่ตายไปแล้วก็เหมือนว่าง เข้าใจยัง มองออกไหมเนี่ย ถ้าพวกเราตายไปแล้วเราจะอยู่อย่างไร ลองตายดู เวทีนี้แหละเป็นเวทีทดลอง เพราะฉะนั้นกำหนดเลยบอกเราก็ไม่มีชีวิตแล้ว เพราะเรามีแค่ลมหายใจประคองเอาไว้ ให้ธาตุขันธ์อยู่ได้เท่านั้นเอง ฟังให้ดีนะ เรามีแค่ลมหายใจประคองชีวิตเอาไว้เท่านั้นเอง เพื่อให้จิตญาณทั้งหลายมาดู มาศึกษาเรียนรู้ เพื่อเข้าสู่แดนนิพพานพร้อมกัน ไปด้วยกัน ญาติพี่น้องเผ่าพันธุ์ก็อยากใช้กายของเราเชิญ จิตญาณที่เคยมีบุญกรรมสัมพันธ์ร่วมกับเรา เชิญ ไม่ต้องปฏิเสธ เพราะเวทีนี้คือเวทีแบบไม่มีตัวตน ไม่มีเขาแล้วไม่มีเรา มองให้ออกนะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนของเรา มีแค่ธาตุสี่ขันธ์ห้า เป็นตำราให้จิตญาณทุกดวงศึกษาเรียนรู้ ฟังให้ดีนะ เป็นแค่ธาตุสี่ขันธ์ห้า เป็นแค่ตำราให้สามโลกได้ศึกษาร่วมกันกับเรา เราดูเขา เขาดูเรา ทุกอย่างจะจบ นั่นแหละปัญญาวิมุตติจะเกิดขึ้นกับพวกเราเอง เราแค่ผู้รู้ผู้ตื่นแล้วก็ผู้เบิกบาน อ่า ขอให้นิพพานจงสำเร็จกับพวกเราทุกคน ทุกจิตญาณนะ